สวัสดีครับ พบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ คลิปนี้ก็ เราจะมาตอบคอมเมนต์กันนะครับ เริ่มตั้งแต่น้องมิ้นเกมเมอร์นะครับ อยาก อ่า พี่วาดหน้ากากให้ครบได้ไหม ไม่ครบนะครับ แต่ว่าจะพยายามวาดให้เยอะที่สุดนะครับ น้องเจเจบอกถ้าอยู่ทีมอีกาจะเลิกติดตาม โอ้ย สงสารกันน้อยนะครับ น้องมิวชาแนลอยากให้วาดหน้ากากพยาบาลนะครับ ก็รอก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมีให้นะครับ น้องพันเทพนะครับ วาดหน้ากากแมวตาเดียว ข้างในเป็น พี่สุเมธนะครับ อ่า น้องจ็อกกี้ สองห้าสี่แปด นะครับ มังกร น่ากลัวเป็นเพียงแค่ความฝันของมังกรตัวเล็กครับ อันแน่ เป็นคำพูดที่ น่าอะไรนะ ดูมีปรัชญานะครับ น้องเจเจปังนะครับ รู้สึกยังไงกับคนดูน้อยครับ เข้มแข็งนะครับ สู้ๆ ไม่ซีเรียสนะครับ ก็ทำเพื่อให้น้องๆได้ดูกันนะครับ คนดูน้อยดูเยอะก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ แซนฟีเมลนะครับ ว้าว ครับ ว้าวด้วยครับ น้องสุวรรณรัตน์นะครับ พี่เอามาจากไหน อ๋อ ตัว Elder Dragon อันนี้มันมีลิงก์โหลดอยู่ที่ คำอธิบายของคลิปนะครับ ลองเข้าไปดูนะครับ น้องเกซ่านะครับ บอกว่าอยากได้หน้ากากผัดไทย น้อง มิสเตอร์แคตเตอร์นะครับ อะไรอยู่ดีๆบอกนะ รบกวนน้องพูดดีๆหน่อยนะครับ ไม่เอาคำพวกนี้นะครับ ไม่เหมาะสมนะครับ ขอให้คุยกันดีๆก่อนนะครับ ถ้ามีคอมเมนต์กูมึงหรือพูดไม่เพราะนี้ขอลบนะครับ เนาะ จะได้ รักษาบรรยากาศที่ดีของช่องไว้นะครับ วองโกล่าแฟมิเลีย นะครับ อ่า เป็นมาจาก รีบอนใช่ไหม ตระกูลนี้มาจากรีบอนนะครับ ให้วาดก็อดซิลล่าก็ เอาไว้โอกาสหน้านะครับ <coughs> เออ ชื่อน้องนี่ก็ไม่ค่อยเพราะเท่าไหร่นะครับ พี่วาดรูปหน้าของพี่ได้ไหม น้องอยากฝันร้ายไหมครับ นี่ นี่คือคำถามกลับไปคืนนะครับ ฟิล์มสตูดิโอเกมเมอร์นะครับ อยากวาดอเล็กใน Minecraft นะครับ เป็นยังไงเนาะอเล็ก รู้จักแต่ ชื่ออะไรนะ จำชื่อไม่ได้ <coughs> พี่ช่วยวาด ไททันแอนนี่ให้หน่อยนะครับ ผมขอคลิปต่อไปได้ไหม ถ้าพี่ไม่ทำผมเลิกติดตามนะ อืม ก็เป็นไปตามเนื้อผ้านะครับ ตัว ไททันพี่ไม่ค่อยอยากวาดนะครับ เพราะมันเป็นการวาด กล้ามเนื้ออนาโตมีที่ไม่ค่อยถนัดเลยนะครับ ไม่ค่อยชอบนะครับ พี่วาดเซเลน่าในโปเกมอนให้ดูหน่อย เซเลน่าโมใช่ไหม เอาไว้ สักครู่สักพักนะครับ เดี๋ยวจะวาดให้นะครับ ตอนนี้ รอไปก่อนนะครับ วาดสัตว์ในตำนาน มังกรนี่ก็เป็นสัตว์ในตำนานนะครับ แถมดุร้ายที่สุดในโลกด้วยนะครับ น้องเอ็นเอ็นมินี้ยังไงครับ มาจุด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  น้องกนกพันธ์นะครับ ไม่ได้ตอบคอมเมนต์พี่เลยขอโทษก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ไว้มาว่างๆมาคุยกันนะครับ น้องปลายนะครับ อย่าดูถูกหนูสิ แถมหลอกให้หนูตื่นเช้าอีก <laughs> รู้สึกมีความสุขนะครับ ได้หลอกเด็กนะครับ น้องวองกุล่าแฟมิเลียนะครับ วาดโคนันให้ดูหน่อย มันมีอยู่แล้วนะครับ เคยวาดโคนันไปหลายตัวแล้วนะครับ ขอเอาเป็นตัวอื่นๆก่อนเนาะ น้องชลดาครับ อยากให้วาดแบทแมน โอ้ย หาวหาวหาว น้อง คิมแทนะครับ พี่มีแฟนยัง มีแล้วนะครับ ดุด้วยนะครับ ไม่พูดถึงดีกว่าเนาะ แค่แค่พูดถึงแค่นี้รังสีความน่ากลัวก็แผ่ซ่านแล้วนะครับ เอาเป็นว่าข้ามเป็นคนต่อไปนะครับ น้องการนะครับ อะไรก็ไม่รู้นะครับ น้องกนกพันธ์นะครับ บอก หน้ากากอมวยเหมือนไชน่าดอเลยนะครับ อืม บ่งบอกอายุมากเลยนะครับ พอพูดถึงไชน่าดอแล้วก็นะ น้อง เอ เอช เค ที วี บอกอยากออกคลิปบ้าง ออกแบบไหนครับ อยากเต้นโชว์หน้าคลิปหรือเปล่า น้องธนทัศน์นะครับ ให้วาดเกนจิใน Overwatch โอ้ Overwatch ไม่ได้วาดนะครับ เพราะว่า มัน ต้องแกะพอสมควรนะครับ มันคือแอป Super Mui ใช่ไหม ไม่มีข้อมูล อ่ะ ไอตัวรูปนี้นะครับ มันไม่มีข้อมูลอื่นให้พี่จะไปศึกษานะครับ ไม่รู้พี่จะวาดต่อยังไงนะครับ ก็ข้ามไปนะครับ วาดหมาให้ดูหน่อยนะครับ น้องกิมแทนะครับ น้องอะไรเนี่ย อะไรคุงคุงเนี่ย บอกว่าวาดเราดีกว่าเราสวยกว่า สวยกว่าจริงเหรอ อ่า อันนี้ก็เราน่ารักกว่า เอาเถอะ ไปเล่นกันตรงนู้นสองคนเลย <coughs> น้อง ดี เอ็ม อาร์ ครับ พี่เชียร์หน้ากากอะไร พี่เชียร์หน้ากากอีกานะครับ น้องคนนี้ก็มา อ่า บอกว่าหน้ากากระฆังไม่ต้องรายละเอียดเยอะ ก็เดี๋ยวขอแกะรายละเอียดก่อนแล้วครับ พี่ชื่ออะไรเหรอ อายุเท่าไหร่ พี่ชื่อใหม่นะครับ อายุ สามสิบเจ็ด แล้วนะครับ ว้าว มาวาววาวอีกแล้วนะครับ น้องเอี่ยวรูปสวยนะครับ วาดหน้ากากเจ้าหญิง เอาไว้เดี๋ยวขอดูรายละเอียดก่อนนะครับ หน้ากากเจ้าหญิงเป็นยังไง ใช่ในโปรไฟล์น้องไหม อันนี้หน้ากากโพนี่นี่ ข้ามไปน้องซากุระไง น่ารักต่างหาก มังกรนี้น่ากลัวที่สุดในโลกแล้วนะครับ มาม่ารสต้มยำครับ วาดละครจากเรื่อง โอเวอร์โหลด คือยังไงเอ่ย ยังไม่เคยรู้จักเรื่องนี้เลยนะครับ น้องพรพันธ์นะครับ โอ้ ทำไมหาไวจัง ดูในคลิปเหมือนง่ายแต่มาวาดเองแล้วยาก อยากจะให้น้องฝึกสักหน่อยนะครับ แล้วก็อาจจะวาดได้ไม่ยากนะครับ น้องเบนฟิลิป วาดเบนฟิลิปคือใครไม่รู้จักนะครับ น้อง เอ พี รัตนะครับ น่ารักที่สุดสำหรับภาพนางเงือกนะครับ น้องแคนดี้ ซี เอช ว่าอ่าแม่มดน้อยช็อกโกล่าเป็นมีแขนเล็กเกินไปนะครับ ก็ ก็ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่า ก็วาดมารูปแรกนะครับ แล้วก็ไม่ได้ดูรายละเอียดอะไรเยอะมากนะครับ แล้วก็ชมภาพลาอ่าอะไรนะทิวาจากลาฟอร่านะครับ ว่าสวยและน่ารักนะครับ น้องอัมพรนะครับ มาชื่นชมหน้ากากอมวยนะครับ อยากให้วาดตั้งนานแล้ว อยากให้วาดเซเรน่าจากโปเกมอน เดี๋ยวจะวาดให้ในช่องดอยอนิเมะนะครับ พี่ลืมก้าน ถูกต้องแล้วครับ ขอบคุณครับที่เตือนนะครับ <coughs> น้องธนวัฒน์บอกพี่วาดสวยมาก น้องอัมพรมามาแซวนะครับ ว่าเมนแต่อันนี้ทุกวันเลย น้องบุญญาฤทธิ์นะครับ พี่วาดอาชีพค้าขายให้ดูหน่อยนะครับ ก็ เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะมีอาชีพต่างๆมาให้ดูเรื่อยๆนะครับ น้องธนวัฒน์นะครับ พี่วาดสวยมาก ขอบคุณครับ น้อง X Crafter นะครับ เม้นแรกนะครับ ไม่ใช่แล้ว เม้นมาหลายคนแล้วนะครับ <coughs> น้องธนวัฒน์นะครับ เป็นเม้นแรกของอ่ารูปนี้นะครับ วาดโปเกมอนนานาฟี่ เป็นยังไงเนาะนานาฟี่ <coughs> น้องกนกพันธ์นะครับ ขอแอร์โฮสเตสนะครับ ก็มีคิวอยู่นะครับ รอดูนะครับ ช่วงเวลาประมาณ แปดโมงเช้านะครับ จะเป็นภาพการ์ตูนเกี่ยวกับอาชีพต่างๆนะครับ หรือการ์ตูนอะไรที่อาจจะวาดง่ายๆนะครับ น้อง Apple Apple นะครับ อยากได้พ่อค้ารอสักครู่นะครับ เดี๋ยวจะทยอยวาดมาเรื่อยๆนะครับ อีกาดำนะครับ บอกสุดยอดชอบมากเลย จะไปขึ้นเวทีเมื่อไหร่ล่ะครับ น้องอีกาดำ อยากให้พี่สอนวาดขั้นพื้นฐานแต่ละอย่าง อืม ก็ทยอยดูกับคลิปที่มันวาดยากๆได้นะครับ น้องรัชพลให้วาดทหารนะครับ ก็รอสักครู่นะครับ รอตามคิวนะครับ ก็จะวาดไปเรื่อยๆนะครับ อยากให้พี่วาดรูปล็อกลี เอาไว้เดี๋ยวจะมีในช่องดอยอนิเมะนะครับ แต่ว่าขอเป็นประมาณนานหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ยังอยู่ในโปรเจกต์ของโปเกมอนอยู่นะครับ ในช่องดอยอนิเมะ น้องอุ้มหรือเปล่า น้องอุ้ม Channel หรือเปล่านะครับ วาดให้วาดหมอนะครับ หมอวาดไปแล้วตั้งแต่วันแรกๆเลยนะครับ ลองหาดูนะครับ น้องโครอสให้สอนวาดหมาป่านะครับ ก็เอาไว้พิจารณาก่อนนะครับ น้องเจษฎากรนะครับ อยากได้หน้ากากเทวดานะครับ อยากได้รูปไททันนะครับ อะไรเนี่ย Cat and Rabbit เก่งๆ ขอบคุณครับ น้องนิวฟิลนะครับ ทำไมพี่วาดรูปเก่งจัง พี่หัดวาดมานานแล้วนะครับ ตั้งแต่เด็กนะครับ โตมาก็เรียนศิลปะต่ออีกนะครับ คราวนี้ก็ อ่า น้องปลายนะครับ คนเราไม่เคยรอ เนื่องจากว่าน้องปลายไม่เคยตื่นทันเม้นคลิปเช้านะครับ น้องปลายก็จะมาแบบว่ามาเม้นทีหลังทุกทีนะครับ เพราะว่า คลิปเช้าโพสต์ไปตอน แปดโมงนะครับ น้องปลายจะตื่น สิบโมงนะครับ เป็นเด็กที่มีกฎว่าต้องนอนดึกนะครับ ทำให้ตื่นสาย ฮ่าฮ่าฮ่า น้องสุภัตรานะครับ เข้าก็เป็น ตึง ออกก็เป็นปะ เขาบอกว่าภายใต้หน้ากากจิงโจ้คือเป๊กผลิตโชตินะครับ น้องซันนะครับ วาดสวยมากเอาคะแนนจากน้องซันเป็นร้อยคะแนน ขอบคุณนะครับ สุเมธลาลับนะครับ อยากให้วาดหน้ากากอียิปต์ โอ้โห วาดยากมากนะครับ หน้ากากอียิปต์ คุณาทิพย์นะครับ ตรงที่อยู่บน ตรงที่อยู่ท้องมันเป็นเปลือกหอยอของมิจูมารุนะครับ น้องภัสกรนะครับ เป็นทีมอีกาดำเหมือนกันเลยนะครับ พี่ก็ทีมอีกาดำ น้องอะไรเนี่ย อ่านไม่ออกนะครับ ลูฟี่ตัวเล็กน่ารักนะครับ ขอบคุณครับ น้อง ไอแอม พาใสไม่รู้นะครับ วาดฟีนิกซ์ได้ไหมก็เดี๋ยวรอดูนะครับ น้องปีดานะครับ ผมทีมหน้ากากทุเรียน โอเคนะครับ จริงๆหน้ากากไหนได้แชมป์ไปก็เก่งเหมือนกันนะครับ ไม่ไม่รู้สึกเสียใจนะครับ กับการที่ถ้าอีกาไม่ได้แชมป์นะครับ น้องสไปร์ชแนลนะครับ สวยจังเลยครับ ชอบพี่วาดมาขอบคุณครับ แล้วก็อยากให้พี่วาดอาชีพครูใช่ไหม ก็รอดูสักพักนะครับ เดี๋ยวจะมีมาเรื่อยๆนะครับ ติดตามกันไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ได้ดูนะครับ กับภาพอาชีพนะครับ จะโพสต์ในช่วงประมาณ แปดโมงเช้านะครับ ทุกวันนะครับ น้อง เอ อาร์ เอ็ม นะครับ บอกว่าได้แหละ วาดได้แล้วนะครับ ดีใจด้วยนะครับ น้องอัมพรบอกโทษทีมาช้าหน่อยไม่เป็นไรครับ ขอแค่มาเนาะ น้องฮูชูชัย สอนวาดรูปคิปเปอร์ เคยมีรูปคิปเปอร์อยู่นะครับ น้องก้องนะครับ ขอบคุณครับ ก็ขอบคุณเหมือนกันครับ น้องลิฟคุงนะครับ เม้นแรก โอเคครับ น้องเอ็น เอ็นมิก็จุดอีกแล้วนะครับ น้องก้าวรีวิวทอยนะครับ ถามว่าพี่เชียร์หน้ากากอะไร พี่เชียร์หน้ากากหน้ากากอีกาดำนะครับ น้องมิสเตอร์ท็อปชาแนลนะครับ บอกว่าพิมพ์เม้นแรก เม้นสองเม้นสามมีประโยชน์เหรอ ก็แล้วแต่ความสนุกของแต่ละคนเนาะ อย่าทะเลาะกันเลยเนาะ น้องนายรีวิวทอยนะครับ บอกว่าเชียร์หน้ากากอีกาดำเหมือนกันนะครับ น้องธนวัฒน์พุ่มงามนะครับ บอกว่าสวยมากอีกแล้วนะครับ มาทุกวันเลยนะครับ ขอบคุณครับ น้องเบสรีวิวชาแนลนะครับ อยากให้วาดหน้ากากปลาหมึกก็ ก็รอก่อนนะครับ น้องเดมอนคุงนะครับ สวยมากคลิปต่อไปขอเป็นหน้ากากอีกาดำเท่ๆกว่าเดิม เอาเป็นตัวอื่นดีกว่านะครับ เพราะหน้ากากอีกาดำเราจะอาจจะ อาจจะยังไงล่ะ อาจจะวาดไม่ทันแล้วนะครับ น้องสมควรนะครับ ทำไมพี่ไม่วาดโพนี่ มีวาดเยอะอยู่นะครับโพนี่ น้องแจ็คนะครับ วาดโบรูโตะนะครับ เคยวาดแล้วนะครับโบรูโตะ น้องปฏิญาณนะครับ ผมเชียร์ทุเรียน ก็โอเคครับ ใครชนะก็เก่งเหมือนกันนะครับ น้องปลายนะครับ ช้าตลอดคือมาไม่ค่อยทันที่จะได้เป็นคนคอมเมนต์คนแรกเนาะ ต่อมานะครับ น้องเอกวิทย์นะครับ บอกว่าสวยมาก ผมก็เชียร์อีกาดำ ขอบคุณครับ แล้วก็ขอให้อีกาดำได้ชัยชนะเนาะ ต่อมานะครับ น้องเอ็กคอร์สนะครับ พี่เอาต้นแบบมาจากไหนก็คือนี่ครับ พี่ก็ไปดูดูมานะครับ มีความทรงจำเคยดูการ์ตูนเคยดูอะไร ก็จะเห็นนะครับ ก็เอามาวาดนะครับ น้องกิตติพัฒน์นะครับ อะไรก็ไม่รู้นะครับ ขอข้ามไปในทันทีนะครับ ต่อมานะครับ น้องปลายมาอีกแล้วนะครับ มาคอม คอมเมนต์เป็นคนแรกด้วยเก่งมากนะครับ ถ้าเป็นตอนเช้าเธอไม่มีทางทันนะครับ เม้นไม่แรกมีสิทธิ์ไหม จะเอาสิทธิ์ทำอะไรล่ะครับ ถ้าเป็นสิทธิ์แรกซื้อก็ไปเอาที่เซเว่นนะครับ น้องเอ็นเอ็นมิ ต่อไปน้องแคทแอด แคทแอนแรบบิท เป็นแมวกับหนูเนาะ เป็นเม้นที่สามนะครับ น้องโชลดาบอกพี่ต้องวาดแบทแมน น้อง ยู เอ็น Caster นะครับ ให้วาดนกปลาหมึกกับนกเกอิชา อ๋อหน้ากาก โอ้ย เป็นนกไปได้ น้องธนวัฒน์บอกฝีมือระบายสีไม่ตกเลยสวยมากขอบคุณครับ น้องชื่อยากนะครับ ชื่ออ่านยากบอกว่า เอาหน้ากากระฆังก็เดี๋ยวรอก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมีให้นะครับ ต่อมาน้องสไปร์นะครับ อยากได้หน้ากากดำน้ำนะครับ จะมีเวลาวาดไหมก็ไม่รู้นะครับ ขอดูไปก่อนนะครับ น้อง น้องซันชาแนลนะครับ พี่วาดสวยจังจากน้องซันมาชมนะครับ รุ่งทิวานะครับ บอกว่าสวยมากขอบคุณครับ ชาลิสาบุตรีนะครับ วาดหน้ากากปลาหมึกก็ เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ น้องพัน ภูนี่ไม่รู้อ่านไม่ออก อยากให้พี่วาดคินาโกะคืออะไรไม่รู้จักนะครับ พี่ใช้กระดาษอะไร ก็หลังๆจะเป็นกระดาษร้อยปอนด์นะครับ แต่ถ้าในโดเรมอน เอ้ย ในที่วาดโดเรมอนนี้นะครับ ก็จะ เป็นกระดาษ เอ สี่ ธรรมดานะครับ น้องอัมพรบอกว่า วาดสวยมากเลยระบายสีสวยด้วยขอบคุณนะครับ โอ้เป็นทีมวาดการ์ตูนกันเถอะด้วยนะครับ ก็คือไม่เป็นทีมอีกงอีกาอะไรกับเขานะครับ น้องรัชพลบอกให้พี่วาดมอไซค์นะครับ เวฟร้อยยี่สิบห้าพี่ไม่ถนัดวาดมอไซค์นะครับ น้องแซมนะครับ อยากให้วาดเอตตา คืออะไร น้องวิยดาคอมเมนต์เป็นหน้า จิงโจ้หมาสุนัขอะไรก็ว่าไปนะครับ ต่อไปก็ น้องสายทานเทศนอกนะครับ ชอบดูมากครับวาดสวยด้วย ฝีมือเก่งขอบคุณครับ น้องสายทานอีกนะครับ หนูอยากวาดเหมือนพี่ แต่พี่คิดว่าหนูวาดได้ไหม ต้องวาดได้นะครับ ถ้ายังไม่ได้ก็ฝึกต่อไปได้นะครับ จนกว่าจะเก่งเนาะ ต่อมาอะตอมนะครับ เรียนมา เออ เริ่มมาเยอะแล้ว สำหรับหน้ากากซิงเกอร์ เอ่อ The Mask Singer นะครับ ก็ ขอบคุณนะครับที่เป็นกำลังใจให้นะครับ น้องพงพาทิตนะครับ โดนคือพี่ พี เค ครับผม ชื่อมิกนะคะ พี่วาดเวฟให้หน่อย พี่เวฟ พี่เวฟคือใครครับ อ่า ก็ หมดแล้วนะครับสำหรับการตอบคำถามตอบคอมเมนต์นะครับสำหรับใครที่ สำหรับใครล่ะ ก็ไม่ใครนะครับสำหรับน้องๆที่ อยากจะมาพูดคุยก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ ในทุกๆคลิปของเราเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมา ทยอยคุยกันนะครับ ในแต่ละวันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ กับการตอบคอมเมนต์ของช่องวาดการ์ตูน กันเถอะนะครับ สวัสดีครับ